วันนี้มีประเด็นที่ผมคิดว่าอาจจะต้องชวนคุยกัน แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่น่ากังวลก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโรคระบาด เป็นการระบาดของ M Pox ที่เดิมทีเราเรียกว่าฝีดาษลิงนะครับ ปรากฏว่าตอนนี้องค์การอนามัยโลกกำลังมีความกังวลถึงการระบาดเรื่องนี้ มีการประกาศภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขระดับโลกเลยนะครับ และล่าสุดการระบาดของ M Pox นั้นเดิมทีเป็นการระบาดที่อยู่ในทวีปแอฟริกา แต่ว่าในตอนนี้พบผู้ติดเชื้อนอกแอฟริกาแล้ว เป็นการพบผู้ติดเชื้อ M Pox ในสวีเดนนะครับ โดยผู้ติดเชื้อคนนี้ติดมาจากแอฟริกา โดยองค์การอนามัยโลกกล่าวเมื่อวันพฤหัสบดี บอกว่าผู้ป่วยในสวีเดนที่ติดเชื้อ M Pox หรือที่เคยรู้จักกันในชื่อฝีดาษลิง หรือว่าฝีดาษวานรเนี่ย พบแล้วนะครับ แล้วก็เป็นกรณีที่เกี่ยวข้องกับการระบาดในทวีปแอฟริกา โดยผู้ป่วยรายนี้ติดเชื้อขณะอยู่ในทวีปแอฟริกาครับ เป็นชนิด clade วัน บี เป็นเชื้อ วัน บี นะครับ ที่เกิดการระบาดอยู่ในทวีปแอฟริกาในตอนนี้ โดยมีการเปิดเผยว่าขณะนี้ผู้ป่วยได้รับการรักษาตัวแล้วตามข้อมูลของเจ้าหน้าที่สวีเดน โดยเชื้อ วัน บี ที่ว่านี้ที่เกี่ยวข้องกับการระบาดในปัจจุบันเชื่อว่าเป็นเชื้อที่อาจทำให้ผู้ติดเชื้อมีอาการรุนแรงกว่าเชื้อก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้ มีรายงานผู้ติดเชื้อในสวีเดนแล้ว แต่ว่าที่ประเทศอื่นๆยังไม่ได้รับรายงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐหรือว่าแคนาดา โดยกรณีการติดเชื้อที่สวีเดนถือว่าเป็นการพบผู้ติดเชื้อนอกแอฟริกาครั้งแรกครับ โดยผู้อำนวยการหน่วยงานสาธารณสุขของสวีเดนระบุว่าผู้ติดเชื้อน่าติดติดเชื้อขณะอยู่ในทวีปแอฟริกา อย่างไรก็ตามทางการสวีเดนยืนยันนะครับว่าการพบผู้ติดเชื้อที่ว่านี้น่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อความเสี่ยงการแพร่ระบาดไปยังประชากรวงกว้าง สอดคล้องกับการประเมินของศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคของยุโรป ที่ประเมินการแพร่ระบาดจากกรณีนี้อยู่ในระดับที่ต่ำมาก โดยสำนักงานองค์การอนามัยโลกประจำภูมิภาคยุโรปกำลังหารือถึงแนวทางป้องกันการระบาดหลังพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่สวีเดนนะครับ พร้อมทั้งเปิดเผยผ่านแถลงการณ์ยอมรับว่าภูมิภาคยุโรปอาจพบกับผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่มาจากนอกภูมิภาคอีกในช่วงหลายวันหรือหลายสัปดาห์ต่อจากนี้ แต่ถึงอย่างนั้นแถลงการณ์จากองค์การอนามัยโลก ระบุว่าการใช้มาตรการจำกัดการเดินทางหรือปิดพรมแดน เป็นมาตรการที่ไม่มีประสิทธิภาพครับ และเป็นมาตรการที่จำเป็นจะต้องหลีกเลี่ยง มีความเห็นของผู้เชี่ยวชาญนะครับ มีความเห็นของดอกเตอร์ไบรอันเฟอร์กูสัน จากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ที่ชี้ว่าการตรวจพบผู้ติดเชื้อในสวีเดนเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจหรอกครับ และเอาเข้าจริงก็มีแนวโน้มที่เราอาจตรวจพบผู้ติดเชื้อ M Pox ในที่อื่นๆของโลกตามมา เนื่องจากยังไม่มีมาตรการใดๆที่จะระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคนี้ให้กระจายเป็นวงกว้าง ขณะที่ศาสตราจารย์ลอเรนซ์ กอสทิน ผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุข ประเมินว่าการพบผู้ติดเชื้อในสวีเดนรายแรก อาจจะหมายถึงการที่จริงๆแล้วอาจจะมีผู้ติดเชื้ออีกจำนวนหนึ่งที่อยู่ในยุโรปแล้วก็เป็นไปได้แต่ว่าทางการยังตรวจไม่พบ ส่วนสถานการณ์การระบาดในแอฟริกาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโตคองโกพบผู้มีความเป็นไปได้ว่าจะติดเชื้อนับตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบสี่ ราย โดยในจำนวนนี้เสียชีวิตแล้ว ห้าร้อยสี่สิบแปด คนนะครับ และมีรายงานว่าพบในทุกจังหวัดของประเทศแล้ว ทางการระบุว่าในตอนนี้กำลังวางแผนยุทธศาสตร์ระดับชาติ เพื่อฉีดวัคซีนป้องกันการแพร่ระบาดของ Mpox รวมถึงมาตรการจับตาและการควบคุมโรคระบาดต่างๆด้วย ก่อนหน้านี้เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาองค์การอนามัยโลก ประกาศให้การแพร่ระบาดของ Mpox เป็นภาวะฉุกเฉินสาธารณสุขระดับโลกนะครับ โดยการประกาศนี้เกิดขึ้นครั้งที่สองแล้วในรอบสองปี โดยเป็นผลจากการระบาดในประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกที่กำลังลุกลามไปยังประเทศอื่นๆ และอย่างที่บอกนะครับว่าต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็ได้รายงานถึงการกลายพันธุ์ของเชื้อที่ทำให้มีความรุนแรงมากขึ้น เชื้อใหม่เนี่ยทำให้อัตราการเสียชีวิตจากการติดเชื้อพุ่งเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ และมีแนวโน้มการแพร่กระจายได้ง่ายกว่าเชื้อเดิมด้วย จริงๆแล้วเชื้อ Mpox หรือชื่อเดิมที่เราเรียกว่าฝีดาษลิงฝีดาษวานรเนี่ยนะครับ เป็นเชื้อไวรัสที่ถูกค้นพบครั้งแรกในประเทศเดนมาร์กเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด จากการเก็บตัวอย่างของลิงครับ และมีการพบ การติดเชื้อครั้งแรกในมนุษย์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ การติดเชื้อ Mpox ถูกเรียกว่าฝีดาษลิงนะครับ จนกระทั่งเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยองค์การอนามัยโลกเปลี่ยนการเรียกชื่อให้ประเทศต่างๆ เรียกชื่อใหม่จากข้อเรียกร้องของหลายชาติ โดยมีการเรียกร้องให้เรียกว่า Mpox หรือ Monkeypox แทน ก่อนหน้านี้ฝีดาษลิง ซึ่งเชื่อว่าเริ่มต้นจากสัตว์เนี่ยไม่เคยมีการระบาดใหญ่นอกเขตแอฟริกากลางและตะวันตกนะครับ โดย บี บี ซี ให้ข้อมูลว่าโรค Mpox จะแพร่เชื้อจากคนสู่คนผ่านการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อ รวมถึงการมีเพศสัมพันธ์ การสัมผัสทางผิวหนัง การพูด หรือการหายใจใกล้กับผู้อื่น โดยไวรัสเนี่ยสามารถเข้าสู่ร่างกายผ่านผิวหนังที่มีแผลทางเดินหายใจหรือว่าทางตา จมูก หรือปาก โรคนี้ยังสามารถแพร่กระจายได้ผ่านการสัมผัสวัตถุที่ปนเปื้อนไวรัส เช่นเครื่องนอน เสื้อผ้า และผ้าขนหนู และการสัมผัสใกล้ชิดกับสัตว์ที่ติดเชื้อ เช่น หนู ลิง หรือว่ากระรอกนะครับ โดยการระบาดย้อนกลับไปที่เป็นการระบาดใหญ่ในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ปรากฏว่าไวรัสส่วนใหญ่แพร่กระจายผ่านการมีเพศสัมพันธ์ นี่ครับ อ่ะก็เป็นสถานการณ์ที่ชวนให้รู้ข้อมูลเบื้องต้นกันไว้ก่อนนะครับ เพื่อเตรียมจับตารับมือกันถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของ Mpox ที่เดิมทีมีการแพร่ระบาดในแอฟริกา แต่ว่าในตอนนี้พบการระบาดนอกแอฟริกาแล้วครับ แล้วก็เป็นการประเมินจากผู้เชี่ยวชาญว่าในระยะใกล้นี้ก็อาจจะมีการแพร่ระบาดในภูมิภาคอื่น พบผู้ติดเชื้อในภูมิภาคอื่นตามมาด้วย คำถามก็คือ การแพร่ระบาดจะรุนแรงหรือไม่ การรับมือกับการแพร่ระบาดจะเอายังไงต่อดีนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.